เห็นแล้วอึ้งค่ะ IG ของพี่ใหญ่อย่างจีซู blackpink นะคะ ถือได้ว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็กำลังไล่ตามโรเซ่มาแบบติดๆ เรียกว่าหายใจนะคะ รดต้นคอกันเลยทีเดียวค่ะ โดยเมื่อเดือนก่อนนะคะ ทั้งคู่เนี่ยยังมียอดผู้ติดตามเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณ 150,000 ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้สิคะ โอ้โห ยอดผู้ติดตามค่ะ ห่างกันเหลือเพียงแค่ 40,000 กว่าเท่านั้นเองนะคะ โดยเมื่อวันซืนค่ะ IG ของ โรเซ่ blackpink นะคะ เพิ่งจะแตะ 34 ล้าน follower ไปนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ ถัดมาอีก 1 วันนะคะ IG ของ จีซู ค่ะ ก็แตะ 34 ล้านนะคะ เท่ากันกับโรเซ่ค่ะ ตามไปติดๆเลยนะ ห่างกันเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนที่แอดทำคลิปข่าวนะ ยอดผู้ติดตามค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าค่ะ ของโรเซ่กับจีซูนะคะ ห่างกันเพียงแค่ 42,959 follower เท่านั้นนะคะ โห เรียกว่าใกล้กันมากเลยนะ ห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียวค่ะ ดีไม่ดีนะคะ วันสองวันนี้ค่ะ พี่ใหญ่ก็อาจจะแซงโรเซ่ไปก็เป็นได้นะคะ ยังไงก็คอยลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันค่ะ ดูกันไปนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับนะคะ ใน Blackpink ก็เป็นได้นะ แต่ตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าพวกเธอทั้ง 4 คนนะคะ ถือได้ว่ามียอดผู้ติดตามนะคะ ใน Instagram เนี่ยมากที่สุดนะคะ ในบรรดาไอดอล K-pop เกาหลีแล้วค่ะ คือไม่มีใครนะคะ สามารถแซงพวกเธอได้ค่ะ มีแต่พวกเธอกันเองเนี่ยค่ะ ที่อาจจะมีการแซงกันไปมาได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ อันดับที่เยอะที่สุดนะคะ ยังเป็นของน้องลิซ่าค่ะ ก็เยอะมากเลยนะ ของเธอเนี่ย 44 ล้าน6แสนกว่านะคะ ในขณะที่รองลงมาก็เป็นของเจนนี่ค่ะ 37 ล้าน5แสน9หมื่นกว่านะ แล้วก็อันดับที่ 3 ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นของโรเซ่นะคะ อยู่ที่ 34 ล้าน1แสนนิดๆนะคะ แล้วก็พี่ซูค่ะ อยู่ที่ 34 ล้าน6หมื่นนิดๆนะคะ ก็ห่างกันอยู่ราวๆประมาณ 40,000 นะคะ ก็นะ แอดก็มาอัปเดตแล้วกันค่ะ แต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับทั้งสองสาวนะคะ ทั้งโรเซ่แล้วก็จีซูค่ะ ที่ตอนนี้ค่ะ ยอดผู้ติดตามของเธอนะคะ ทะลุ 34 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า